ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ครับว่างานประจำเลี้ยงชีวิตได้ครับแต่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ เกือบทุกคนนะครับที่เปลี่ยนชีวิตได้นะคือการออกไปทำธุรกิจส่วนตัวแต่สาเหตุนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเพราะอะไรฮะคือเขาไม่รู้นะครับว่าเขาจะออกไปทำอะไรไปขายอะไรไม่มีประสบการณ์ที่สำคัญก็คือไม่มีเงินทุน 6 ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายข้อที่1นะครับลงทุนน้อยไม่มี fixed cost บอกลาเรื่องลงทุนไปได้เลยนะเพราะว่ามีคนลงทุนเรื่องร้านเรื่องสินค้าเรื่องการสร้างแบรนด์และช่องทางการจัดจำหน่ายให้เราแล้วไม่ต้องเสียค่าแต่งร้านค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องไม่ต้องทำบัญชีไม่ต้องมีสต็อกสินค้ามันเปิดโอกาสให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนทางการตลาดกับบริษัทขนาดใหญ่ระดับร้อยล้านพันล้านที่มีระบบการจัดการที่ดีอยู่แล้วได้โดยไม่มีข้อจำกัดด้านอายุวุฒิการศึกษาหรือประสบการณ์การทำงานคือแทนที่เราเนี่ยจะลงทุนสร้างทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองสู้เราไปเป็นหุ้นส่วนกับเขาเลยไม่ดีกว่าเหรอข้อ2นะครับทำที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาเพราะมันไม่มีออฟฟิศที่ต้องเข้าไม่มีหน้าร้านที่ต้องเฝ้าไม่มีสต็อกที่ต้องปวดหัวไม่มีเจ้านายคอยสั่งเราเราเท่านั้นนะครับเป็นเจ้านายตัวเองมันเลยทำให้เรานะครับทำคู่งานประจำของเราได้ทำคู่ธุรกิจเดิมๆที่เราทำอยู่แล้วได้แค่เรานะครับอาศัยการแบ่งเวลาที่ดีโดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้นะครับทำง่ายกว่าเดิมเยอะมากข้อที่3นะครับมันไม่มีเพดานรายได้รายได้นะครับขึ้นอยู่ความขยันและขนาดของเครือข่ายของเราต่างจากงานประจำนะครับที่ต้องมีคนคอยประเมินผลงานเราทุกสิ้นปีเพื่อขึ้นเงินเดือนและถ้าเราวางระบบไว้ดีนะครับเครือข่ายสามารถเติบโตได้เองอย่างไม่มีขีดจำกัดซึ่งมันก็หมายถึงรายได้เราที่ไม่มีขีดจำกัดเช่นกันและเนื่องจากนะครับค่าสมัครมันแค่หลักร้อยในแง่ธุรกิจนะครับมันจึงเป็นธุรกิจที่สามารถคืนทุนได้ง่ายมากต่างจากธุรกิจทั่วไปนะครับที่เราต้องลงทุนและใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีกว่าจะคืนทุนแต่ธุรกิจแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะสามารถคืนทุนและได้กำไรตั้งแต่เดือนแรกเลยข้อ4มีคนสอนเราทำธุรกิจเป็นธุรกิจที่ทำเป็นทีมถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปแบบอื่นเนี่ยมันไม่มีใครเขาสอนกันฟรีๆหรอกครับเพราะไม่มีใครอยากสร้างคู่แข่งต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองหรือไม่เราต้องซื้อแฟรนไชส์ครับเพื่อซื้อระบบของเขาแล้วให้เขายอมสอนเราแต่ในธุรกิจเครือข่ายครับคนที่ชวนเรานี่แหละและคนที่ประสบความสำเร็จในทีมเนี่ยจะเป็นคนสอนเราแบบหมดเปลือกแบบฟรีๆเลยเพราะเมื่อเราเติบโตและมีรายได้ยอดธุรกิจโดยรวมของทีมและของเขาเนี่ยก็เติบโตเช่นกันมันจึงเป็นโมเดลธุรกิจแบบ Win-Win Business คือการรวบรวมคนเก่งมาทำงานทำธุรกิจร่วมกันมีชัยชนะไปด้วยกันสำเร็จในธุรกิจไปด้วยกันต่างจากธุรกิจทั่วไปที่ต้องมีการแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลาเอาคนเก่งเอาคนทุนเยอะเอาคน connection เยอะเอาคนไอเดียดีมาสู้กันก็จะมีบางคนทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองแต่ก็จะมีบางคนที่ต้องล้มเลิกธุรกิจไปโดน disrupt ต้องออกจากสังเวียนธุรกิจนั้นๆข้อ 5 แผนการตลาดแบบหลายชั้นหรือ Multi Level Marketing ใน1วันมีแค่24ชั่วโมงในธุรกิจทั่วไปถ้าเรามีเวลาว่างแค่วันละ1ชั่วโมงแสดงว่าใน1เดือนเรามีเวลาว่างทำธุรกิจแค่30ชั่วโมงต่อเดือนแต่ในธุรกิจเครือข่ายถ้าเรามีเครือข่าย 1,000 คน ทุกคนว่างวันละแค่1ชั่วโมง เราจะกลายเป็นคนที่มีเวลาทำธุรกิจ 1,000 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ต่างอะไรจากเจ้าของบริษัทร้อยล้านพันล้าน แต่ด้วยแผนการตลาดแบบนี้ มันทำให้เราเป็นแบบนี้ได้ เป็นมนุษย์ 1,000 ชั่วโมงได้ โดยที่เราไม่ต้องจ้างใครสักคนเลย เพราะทุกคนต่างเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง และถ้าเราทำอย่างถูกต้อง ถูกวิธี และเป็นระบบ มันยังสามารถเติบโตด้วยตัวเองแบบไม่รู้จบได้ด้วย ข้อ 6 โอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน คุณจะได้โอกาสเข้าไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่อยากพัฒนาตัวเอง เพราะด้วยโมเดลธุรกิจแบบนี้ การที่ธุรกิจของทีมจะเติบโตได้ มีเรื่องเดียวเลยที่ต้องพัฒนาคือเรื่องคน เพราะฉะนั้นแต่ละทีมเขาจะตั้งใจพัฒนาคนในทีมในทุกๆด้านอย่างเร็วที่สุด เราจะมีโอกาสได้เข้าถึงคอร์สพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดและราคาถูกที่สุด เท่าที่ทีมทีมนั้นจะทำได้ ในแง่ของการพัฒนาตัวเองเอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะครับก็คุ้มแล้วในการเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เพราะอย่างน้อยเราเข้ามาทำเนี่ยเราได้พัฒนาตัวเองในด้านบุคลิก ทักษะและแนวคิดแน่ๆ สุดท้ายนะครับใครที่กำลังมองหาโอกาสที่จะลองทำธุรกิจส่วนตัว แต่ไม่อยากเจ็บตัวและมีคนสอน ผมแนะนำนะครับให้ลองเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายดู เลือกบริษัทดีๆ เลือกทีมดีๆ เลือกโค้ชดีๆ ผมเชื่อว่านะครับคุณจะได้พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดแน่นอน